มาสวัสดี สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สุผู้สุคนครับ วันนี้สิพามาเบิ่งงัวพี่น้อง เป็นงัวซาโลเล่งัวคอเลย เป็นลูกผสมซาโลเล่ครับมื้อนี้พิกัดอยู่สกลนครบ้านทะเลเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ หน่วยก้านดีงัวตัวนี้งัวผู้พี่น้อง ชาโลเล่ลูกผสมตัวผู้ ลูกชายบุชเซอร์บุชเซอร์อะไรเหรอพี่ผมจำไม่ได้ครับเขาบอกนะ แม่เป็นวัวไทยบ้านๆนะวัวไทยเลยอะ ส่งลูกโคตรดีเลย แม่ขาวเทาโบด แต่ส่งลูกโอ้โหแจ่ม วัยห้าเดือนดูดิพี่น้อง โอ้หน้าจะตัน แม่เพิ่นนี่เบิ่งไหมแม่เพิ่นงัวไทย งัวไทยบ้านนี่เบิ่งแม่พี่น้อง ลูกเพิ่นกับแม่เพิ่นแตกต่างกันว่ะ เพิ่นเป็นลูกซอสซาโลเล่เด้อนี่ เอฟ หนึ่ง บ่นี่ ซี หนึ่ง เขาเรียกเนี่ยสายเนื้อ หน่วยการดีงัวตัวนี้เนาะ เอามามาได้ใส่ เออพี่น้อง เอาท่านไหนเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเอาพี่น้องเอา ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อ งามพี่น้องหมดเลยเด้อ วัวซาโลเล่นี่ เลือดต่ำเพิ่น แนะนำให้เลี้ยงเลือดต่ำเด้อพี่น้องเด้อ บ่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดซาโลเล่นี่ เกิน เจ็ดสิบห้า เลี้ยงยากพี่น้องมัน เป็นงัวเมืองหนาวไปไหนมันฮ้อนนะมัน มันเข้าห่มพี่น้องเลยมันอยู่ในร่ม เลี้ยงไร่ทุ่งไม่ได้เลยต้องยืนลงอย่างเดียวเขาเลือดสูงครับ ไล่ทุ่งนี่จบเลยพี่น้องเอ้ยมันนอน บ่กินหญ้าเพิ่นฮ้อนเพิ่นเศร้า อาจสิช็อกตายในทุ่งนาได้ครับพี่น้อง อาจจะช็อกได้นะครับอย่าเลี้ยงวัวเลือดสูงปล่อยทุ่งเด็ดขาด ถ้าเป็นบามันบามันเนี่ย วัวไทยบ้านบามัน เลี้ยงดีบินมัตเตอร์ทนแดดทนร้อนได้อากาศบ้านเรา พี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมงัว แม่บ้านๆเบิ่งไหมแต่ส่งลูกดีเกินพี่น้องเนาะเกินคาด สายพัฒนาไปต่อได้เด้อพี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่ง โอ้ย ชาโดเล่ ท่านพี่น้องท่านไหนที่เริ่มต้นเลี้ยงงัวก็ ดูได้พี่น้องเด้อ ใครจะเล่นสายเนื้อแต่พัฒนาเอาพี่น้องเนาะ ไปพัฒนาเอาเด้อ ผสมหลอดเอาพี่น้อง อ้วนหนาตันดีงัวตัวนี้ มึงพี่น้อง รีวิวเด้องัว ลูกชายอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเด้อพ่อพันธุ์พี่น้องเด้อ ปกคลิปปกคลิป ผมจำไม่ได้ว่ะ อายุแค่ห้าเดือนดูดิพี่ เลี้ยงง่ายโตเร็ว อัตราแลกเนื้อสูง วัวชาโลเล่ ลูกผสมเลือดไม่เกิน เจ็ดสิบห้า เลี้ยงดีเลยครับ เอาแนะนำพี่น้องเอาสายเนื้อ เอาใจสาวกสายเนื้อเด้อมื้อนี้ ราคาวัวตกสายเนื้อเท่านั้นที่อยู่รอด คือมื้อนี้พี่น้องเคียงเนื้อมันก็แพง ส่งขุนก็ได้ที่งัวเล่นี่พี่น้อง ขุนขุนอ้วนดี เอาขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อ เอาพี่น้องเอา อันไหนเขาดูคลิปไปจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้องเอาเป็นกำลังใจให้ผมเด้อ เป้าหมายหนึ่งพันซับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้อพี่น้องเอาขอบคุณพี่น้องทุกคน